สวัสดีครับ ผมจะมาเล่นให้ดูครับวันนี้
ไป เมื่อกี้มึงลงไปเอาอะไรอ่ะ
ไปปักหวาดก็บอกกูปักหวาดแป๊บนึงไม่เห็นกูพูดไงน่ะ
ไม่ได้ยินฟังอยู่
บอกปักหวาดแป๊บนึงเห็นมันบวก
มันบวกกูก่อนเมื่อกี้กูไม่ได้บวก มึงโดนตุ๋ยข้างหลัง โดนตุ๋ยข้างหลัง
โอ้โห
เหี้ยนี่อะไรโผล่มา
อุ้ย ตายแล้วครับ เปลี่ยนปืนกันนะปืนผิดมา
ไม่ไหว
สวยครับ
โอ้โหแล้ว ลูกแก้วมานาไม่มีเหลือ เหี้ยเอ้ยว้าไปอีก
อุ้ย โอ้โห เจอดักครับนี้ไม่ไหว ปรับเสียงมา
ข้างล่างวับไปไหนไม่รู้อ่ะ
มาต่อนะครับ โอ้ย เกือบตาย วิ่งมา โอ้ ระเบิด ระเบิดเยอะจริง ยามเกิดนี้ก็ต้องวิ่งนะครับ โอ้โห สวยครับ <coughs> ทีมแดง ทีมเงินยามเกิดมาเลย ต่อนะครับ
ไม่วางไม่ช่วยมึงอ่ะ
มาดิ
ไม่รอด
โอ้โห ไม่ตายนะครับ โดนไปเยอะนะเนี่ย โดนหลังตุยหลัง
ไม่มีใช่ไหมวะ
อุ้ย ไม่ตาย อ๋อ ตายแล้ว
เสียโดนมากเลย
สวยครับ โอ้โห ต่อนะครับ
โล
เอ้ยจอนี่สะบัดโสด
โดนไปแล้ว
นี่ โอ้โห ไม่ตาย หยุดวัดเลย โอ้โห โอ้โห ไม่ตาย โดนไปเยอะนั่นเนี่ย
แม่งเอ้ยรู้ไอ้เหี้ย เฮ้ย สองตัวสองตัว เฮ้ยโดนเหี้ยเนี่ย
เฮ้ย ไม่ตายเลย โอ้โห ซากเพียบเลย โอ้โห ยิงไปเยอะนั่นเนี่ย ไม่ตาย
มันปั่น
โอ้โห สวยครับ
ไม่ดัน
ระเบิด มา ระเบิดแล้ว
ห้องล่างกูปลอดภัยเยอะสุด
โอ้ย โดน โอ้โห สวย สวยครับ
มีคนล่อใช่ไหม
โอ้โห โอ้โห สองด้านครับ ไม่ไหวครับ โอ้ย ได้ครับ เหลือคนเดียวแล้วครับ จะไหวไหม โอ้โหครับ ไม่ไหวครับเดียด อุ้ย ระเบิด โอ้ แฟดไปแล้วครับ โดนแฟด
เข้าเลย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 
ใจเย็นครับ ใจเย็น โอ้ แฟด โอ้โห นี่ยาสองลูก เจอแล้วตัวหนึ่ง โอ้โห สวยครับทีม
แป๊บ ไม่มีมานาไม่มีมานา
โหสวยครับ ทีมผมสัมซ้อนกันดีมากเลยนะครับ
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
มา
ออกเฟก
ไม่ฝัดแล้วสองลูก
ไปเล่นอย่าง
เอาบนเหรอ ไม่ได้เว้ย
โอ้โหโดนแย่งครับไม่เป็นไร
กลางกลาง
โอ้โหได้ครับได้ซากเพื่อน
ไป
สำหรับผมจะเป็นตัวซับทีมนะครับผมไม่ค่อยชอบบุก ระเบิดสู ต้องลองใช้ครับส่วนนี้
มากลางตัวนึงมากลางตัวนึง
ลงครับเช็คก่อน โอ้โหการเร็วมีการเร็วด้วยอ๋อ อ้าวโดนนะระเบิดเพื่อนโอ้โห ช็อตนี้ถึงกับงง โหกระโดดเร็วโดดยิงกระเร็วกระเร็วกระโดดยิงโอ้โหกระเร็วโดดยิงหมดทุกช่างครับโอ้โหเดนหมด เรียบร้อยครับเดนหมด ยอดครับ
โทษทีครับโทษที
บอกว่าอะไรวะ
บอกเข้าไปตามไม่ได้
ระเบิด
อ้าวไอ้เหี้ยป่ามันไม่ยอมเก็บดิ
ปัด
เฮ้ย
ยิงโดด
ดอกเดียวไอ้ทีนี่ตามทันแล้ว
ตายครับ
ได้แล้ว1คิว ได้แล้ว2คิว
อุ้ย
ได้แล้ว3คิวโอ้โหสวย
ไม่อ่ะ
โอ้โหน่าสวยครับทีมโอ้โหสุดยอดทีมช่วยดี support ดีมาก
กูว่าแล้วทีเนี้ย
7 โมงแล้วกู
ออกไปแล้ว1คนครับมา
กูต้องที่กายมันติดบ้าอย่างเงี้ย
อุ้ยระเบิดติด เพียงไปแล้ว ตัวนี้
ไม่เกิดให้รู้ก็ดีที่อ่ะ
โอ้ยแฟตโอ้โหโดนแฟต พัทยา ได้แล้ว1คิว โอ้โห ไม่ตาย โอ้โห โดนการเร็วสอยต่อครับ
แม่งปล่อยลึกเลยว่ะ
นาน
ปล่อยลึกเลย
โอ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เรียบร้อย โอ้2 คิว นี่ครับ นี่คนรู้จักของผมเอง
โอ้ยเฮียโดนแล้วมึง
นี่เล่น snipe อ่ะ จับ snipe จับ snipe อีกตัวนึง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห เดียวจบครับ เกมถ้าจะยืดเยื้อนะครับเนี่ย เกมนี้
ตายคน
เหี้ยกูตาย แม่งเสือก ตัวหินไอ้เหี้ย
<coughs> เกมจะยืดเยื้อ
ต่อเรียว
<coughs> โอ้ย